สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับกับรายการนับถอยหลังคลังเลขเด็ด รายการที่รวบรวมเลขเด็ดทั่วฟ้าเมืองไทยมาฝากคุณผู้ชมเป็นประจำก่อนทุกวันหวยออกนะครับ นี่ก็เป็นงวดสุดท้ายของปีแล้วนะครับ เรามาลุ้นเลขเด็ดกันดีกว่าว่ามีเลขไหนเด็ดเลขไหนดังกันบ้าง ไปชมกันเลยครับ คลิปแรกของวันนี้นะครับ จะพาไปตามกับเจ้าแม่ตะเคียน วัดขวัญเมืองจังหวัดนนทบุรีกับช่อง Southern Story ที่พาไปตามถูกติดกันสองงวดแล้ว เลขชุดแรกนี้จะได้จากการเขย่าเซียมซีได้เป็นเลขหนึ่งสองเก้าและเลขจากต้นตะเคียนได้เป็นเลขห้าเจ็ดและสามเจ็ดสุดท้ายเป็นเลขทูปนะครับได้เป็นเลขสามสองเก้า ไปดูที่คลิปต่อไปนะครับเป็นคลิปของคุณกบนาได้พาเราไปตามเลขเด็ดจากเจ้าแม่กิ่งแก้วที่วัดแจ้ง อ่างวดที่แล้วเนี่ยให้ถูกมาก็เลยมาตามกันต่อนะครับว่าเลขที่เสี่ยงเซียมซีเนี่ยได้เป็นเลขสองสามแล้วก็เลขต่อไปจากเลขทูปได้เป็นเลขสี่เก้าเจ็ดนะครับสุดท้ายเป็นเลขหางประทัดได้เป็นเลขสองแปดเก้า แปดสี่ สองสี่แล้วก็เก้าสี่ครับ อีกคลิปนะครับจากคุณตั้มสตอรี่กับเลขเด็ดของพระนางเรือล่มที่วัดกู้นะครับมาอีกแล้วชุดเลขเด็ดจากปิงปองได้เป็นเลขเก้าสามสี่เลขจากเรือพระที่นั่งได้เป็นเลขสามสองสี่ และสุดท้ายเลขจากทูปได้เป็นสามตัวตรงๆนะครับสามแปดเก้า ไปที่คลิปสุดท้ายของวันนี้กันครับกับคุณกบนาได้ไปตามกันต่อกับเลขเด็ดของหลวงปู่สวงนะครับจากวัดป่าพุทธอุทยานโดยเลขชุดแรกเนี่ยได้มาจากการเสี่ยงเซียมซีได้เป็นเลขสองแปดห้าแล้วก็เลขฝาได้เป็นเลขศูนย์สามแปดสุดท้ายเป็นเลขจากการจุดธูปนะครับได้เป็นเลขสามเก้าเจ็ด อ่า สองหกหนึ่งครับ สรุปเลขเด็ดกันในวันนี้นะครับเลขเด็ดเจ้าแม่ตะเคียนวัดขวัญเมืองได้เลขหนึ่งสองเก้า ห้าเจ็ด สามเจ็ด สามสองเก้า ข่าวที่สองเด็กร่างพระพิฆเนศได้เป็นสองแปดเก้า แปดสี่ สองสี่และเก้าสี่ครับพระนางเรือล่มได้เป็นเลขเก้าสามสี่ สามสองสี่ สามเก้าแปดครับ หวยเด็ดของหลวงปู่สวงนะครับได้เป็นเลขสองแปดห้า ศูนย์สามแปด สามเก้าเจ็ดและสามหกหนึ่งครับ สำหรับวันนี้เราก็ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้พบกันได้ทุกวันก่อนหวยออกนะครับกับรายการนับถอยหลังคลังเลขเด็ดงวดสุดท้ายนี้วันที่สามสิบธันวาคมใครจะโชคดีก็ขอให้ร่ำให้รวยกันนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ